เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน หกแปด นายสัมพันธ์ มยุโซ สส นราธิวาส รองหัวหน้าพรรคกล้าธรรม กธนาคาร ในฐานะประธานกรรมาธิการ กมธ.แก้ปัญหาหนี้สินความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่า ตนร่วมกับนายอดินันท์ เจบาบู สมาชิกสภาอบจังหวัดนราธิวาสเขตสอง และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน พร้อมด้วยตัวแทนประชาชนลงพื้นที่ บริเวณที่ดินการรถไฟเมืองสุไหงโก ลกจังหวัดนราธิวาส โดยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการอาศัยอยู่ชุมชนบริเวณดังกล่าว นายสัมพันธ์กล่าวต่อว่า บริเวณชุมชนบนที่ดินการรถไฟมีชุมชนอยู่ประมาณ ห้า ชุมชนได้แก่ หนึ่ง ชุมชนดงงูเห่า ตำบลสุไหงโก ลกมีสมาชิกผู้เดือดร้อนจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนมีสัญญาเช่าเดิม สามสิบ ปี สอง ชุมชนหลังด่านตำบลสุไหงโก ลกมีสมาชิกผู้เดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือนอยู่ในระยะ หกสิบ เมตรเป็นต้นไป สาม ชุมชนหัวสะพานตำบลสุไหงโก ลกมีสมาชิกผู้เดือดร้อนจำนวน เก้าสิบหก ครัวเรือนอยู่ในระยะ สี่สิบ เมตรเป็นต้นไป สี่ ชุมชนโกลกวิเลจตำบลสุไหงโก ลกมีสมาชิกผู้เดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนอยู่ในระยะ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตรจากราง ห้า ชุมชนซายอตำบลปาสมัดมีสมาชิกผู้เดือดร้อนจำนวน ห้าสิบสอง ครัวเรือนอยู่ในระยะ ยี่สิบ เมตรจากราง ผมได้หารือกับทั้ง ห้า ชุมชน เพื่อหาแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามโครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชน ผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบรางในพื้นที่เมืองสุไหงโก ลกตามบริบทของแต่ละชุมชนรวมกับผู้แทนชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถพัฒนาที่อยู่อาศัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบราง และมีแผนในการประชุมหารือแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนที่อยู่บนที่ดินการรถไฟ เพื่อวางแผนการแก้ปัญหาทั้งระบบให้สอดคล้องกับความต้องการรวมทั้งเงื่อนไขของการรถไฟแห่งประเทศไทย นายสัมพันธ์ กล่าว